สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดปลาดุกคั่วปลาร้าทรงเครื่องเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลาย มีปลาดุกที่เฮาหั่น หั่นล้างแล้วก็ไปล้างกับน้ำ หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ล้างกับน้ำแป้งนะคะ ล้างกับแป้งสาลี เอาแป้งสาลีคลุกๆ แล้วก็ล้างออกให้สะอาดนะคะ เราก็จะได้ปลาดุกที่สะอาดแล้วก็ไร้กลิ่นแบบนี้นะคะ สีใสน่ากินเห็นบ่คะ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เครื่องเฮาบ่มีหยังมากมายค่ะ มีตะไคร้ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกแห้งนะคะ ตะไคร้ กระเทียม พริกแห้ง ผัดให้หอมค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ แซ่บมากๆ ผัดเครื่องให้หอม ก่อนเราจะใส่ปลาดุกลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ นี่ขนาดผัดแต่เครื่องก็หอมแล้วเนาะค่ะ นึกภาพว่าเอาข้าวเหนียวจิ้มสิส่ำใดเนาะ แล้วข้าวเหนียวคุ้ยจะอร่อยแค่ไหน ผัดเครื่องไปให้หอมใจเย็นๆ นะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ให้หอมเหลืองสักนิดนึง แล้วค่อยใส่ปลาดุกนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินปลาดุกอาจจะใช้เป็นปลานิลก็ได้ค่ะ นะคะ ใช้เป็นปลานิลแทนก็ได้ แต่ว่าปลาดุกก็แซ่บที่สุด แต่ว่าปลานิลก็แซ่บคือกันล่ะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่มักเนาะ อยู่ที่คนชอบนี่แหละ แต่ให้อร่อยคือปลาดุกเลย สำหรับแม่ไหย่น้อยนะ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เนี่ยเครื่องเริ่มเหลืองนะคะ เอาให้เหลืองกว่านี้อีกนิดนึง จะได้หอมๆ ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ ผัดปลาดุกก่อนนะคะ จะเอิ้นปลาดุก <coughs> คั่วปลาร้า ปลาดุกคั่วปลาแดกทรงเครื่อง หรือสิเอิ้นปลาดุกผัดปลาแดกทรงเครื่องก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำมันนะคะ เอิ้นแบบใดก็เป็นเมนูของเฮาคือเก่าล่ะค่ะ ชื่ออาหารเนาะค่ะ ชื่ออาหาร เราทำยังไงก็เป็นชื่ออาหารเหมือนเดิม เราจะผัดให้ปลาดุกนี่เริ่มเหลืองๆ นิดนึงนะคะ จากนั้นจะเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เป็นการทำให้ปลาดุกสุกนำนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่รสดีลงไปค่ะ น้ำปลาแดกเข้านะคะ คนก่อน ปลาแดกแม่ไหย่น้อยนอนก้นนะคะ ปลาร้าที่เราปรุงไว้ แซ่บแน่ นี่ค่ะ ให้ออกนัวปลาแดกนิดนึงนะคะ ใส่ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเฮาใส่เกลือไปแล้วนะคะ เดี๋ยวบ่พอเฮาใส่ใหม่ได้ ปลาร้าบ่มีปัญหา หอมมากมายเลยพี่น้อง <coughs> หอมมากมาย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันปลาดุกสุกนะคะ ปล่อยให้ปลาดุกสุกนิดนึงนะคะ หลังจากเฮาทิ้งไว้พักนึงเห็นบ่คะ ปลาดุกเฮาก็เริ่มสุก ในขั้นตอนนี้เฮาก็จะหรี่ไฟลงนะคะ ให้เหลือไฟกลางๆ เฮาจะคั่วให้มันแห้งนิดนึงนะคะ คั่วแห้งกว่านี้หน่อยนึง เฮาจะชิมเบิ่งว่าปลาแดกเฮาใส่ลงไปพอหรือยังนะคะ พอดีเลยค่ะ ได้ผล หอม หอมพี่น้องเอ้ย หอมหลายนะ จากนั้นเราก็ใส่ นี่ค่ะ หอมแดงนะคะ คั่วหอมแดงนิดนึง ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่ใบมะกรูด จบนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับปลาดุกคั่วปลาแดกทรงเครื่อง หรือปลาดุกคั่วปลาร้าทรงเครื่องเนาะค่ะ หน้าตาน่ากินบ่คะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าข้าวเจ้าคลุกนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน จานเดียวเอาอยู่นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ หนึ่งความรัก หนึ่งความปรารถนาดี จากใจของแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ